สวัสดีค่ะ ฉัน แน็กกี้ทีใจ ฉันไม่ได้เล่น RV ไม่ใช่หรอก ฉันไม่ได้ลงคลิปนานมาก ทุกคนคิดถึงฉันหรือเปล่า ฉันคิดถึงทุกคนมากเลยฉันอยากลงคลิปบ้างแต่ฉันก็ไม่ได้ลงสักทีนะคะ ก็คือ มาเจอกันใน นางชื่อตัวอะไรนะ liliana จะเล่นตัวนางแต่ไม่รู้ชื่อนางได้ไงก็ไม่รู้ สวัสดีค่ะดอเรียดอเรีย ดอเรียเร็วๆมาลูกเร็วๆเร็วๆ ก็เดินอยู่นี่ไงโอ๊ยอุ๊ยอุ๊ย แรงนะแรงนะแรงนะ แรงแรงนะแรงนะแรงนะโอ้ยแหลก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  แหลกมากแกแหลกมาก อาลิสจะเอาไหมลูกอาลิสอาลิสจะเอาไหม โอ้โหมียุ้ยที่เราเพิ่งสังเกตโอ้โห เมดซองเลยเหรอ โอ้ยโอ้โหโอ้โหใคร carry ล่ะไม่รู้นะเนี่ย จะเอายังไงดี ตั้งสตินะคะลูก เราก็ตั้งสติก่อนตั้งสติก่อน เฮ้ยจะได้ติแล้ว ยุ้ยยุ้ยยุ้ยอย่าอย่าไม่เอาอย่าทำนาคอนไม่เอา เดี๋ยว แกอยู่ไหนออกมาสิ ออกมาทำไมวะ โอ้ยอย่าไปช่วยนาคอสตีดีกว่า ตีดีไหม ไม่เอาเดี๋ยวไปเช็คพุ่มให้นาคอสดีกว่าเผื่อมีเซเนียลรอแย่ง เซนี่โอ้โหมาเลยพูดปุ๊บก็มาปั๊บเอาเลยเอาเลยเอาเลยเอ้ย เอ้ยเอ้ยโอ้ยพุ่มไปเรียบโอ้โหยังไม่ตายโอ้ยเอมิลี่ออกมา เอมิลี่ เอ้ย เอ้ยเอมิลี่เอมิลี่ เอมิลี่เออ เออ ว้ายไปตีป้อมทำไมล่ะลูก แต่ไม่เป็นไรเราก็ได้คิวมาแล้ว มาต่อ เหนื่อยมากเหนื่อยมาก โอ้โห111สกอร์ของฉัน ลำดักพุ่มนะคะดักพุ่มเอมิลี่รออะไรอ่ะ อ๋อจะมาเอามังกรเหรอ ขอเคลียร์คีแป๊บนึงนะโอ๊ยอลิสอลิสจ้าลูก เดี๋ยวทำป้านะลูกเดี๋ยวไปบอกป้ารอเลี้ยวเลยนะ อลิสลูกอลิสมานี่ลูกมานี่ อลิสอลิสเดี๋ยว เดี๋ยวอลิส แม่เราเรียกให้อภัยแล้วลูกกลับบ้านมาหา แม่เร็ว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  แม่เราเรียกให้อภัยแล้วมานี่ โอ้ย ช็อตฟิลสุดๆอุ้ย เกือบตายแล้วไงโอ้โห แวน มาเอาคลิปฉันไปแบบหน้าตาเฉยเลยนะ แต่อลิสอะใครทำอลิสกลับบ้านไปโดนล้อเลี้ยวบดจนหูชาแน่นอนเลย แต่ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเราเป็นเพื่อนกันนะเราเรียกอุ๊ยยุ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 ย มามาละเนี่ยอยากปล่อยอยู่ที่เลยอยากปล่อยอยู่ที่เลยไม่ปล่อยแล้วค่ะไปแล้วค่ะ คลิกซี่คลิกซี่คลิกคลิกอุ๊ย โดนอลิสเหรออลิสอลิส ป้าขอโทษลูกป้าขอโทษเอ้ย โอ้ย อย่าลูบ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 จริงๆจะเอาคิกซี่นะลูกอลิสป้าขอโทษนะลูก อุ้ย อุ้ยดีมากเลยดอเรียดอเรีย เกียร์คลิปแป๊บนะ ไปยุยมาอุ้ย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  เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวเถอะเดี๋ยวเถอะอลิสอลิส เดี๋ยวอลิสรู้ได้ไงอลิสโปปะเนี่ยอลิสอลิสอุ้ยเกือบโดนอีกแล้วเกือบโดนอีกแล้วอลิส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 จะทำแบบนั้นนะลูกอลิสกลับบ้านไปก่อนนะลูกกลับบ้านกลับบ้านแล้วไม่ต้องกลับกันนะลูกมาเล่นมาวิ่งเล่นกับ พี่ยุ้ยก่อนนะลูกโอ้ย กลืนหาวไปแล้ว
โอ้โหโคตรโหดกลืนหาวตัวเอง
ก็มันโหดแต่ค่ะกลืนหาวตัวเองลงไปอุ้ยยุ้ยยุ้ยอุ้ยยุ้ยยุ้ย ยุ้ยอลิสจ้าลูกอลิสอลิสโอ้ป้าขอโทษลูกป้าขอโทษโอ้ยดอเรียมาทำอะไรเหรอเนี่ยอุ้ย ขอบคุณมากอุ้ยอุ้ยทำไมแหลกจังเนี่ยโอ้โหกระตุกกระตุกโอ้โอ้ย โอ้ยกระตุก แต่ไม่เป็นไรค่ะไม่เป็นไรไม่เป็นไร เข้าใจกันนะว่าโทรศัพท์มันไม่ได้แรงอะไร อุ้ย อุ้ยอุ้ยนาคอสออกมานาคอสนาคอสอลิสป้าขอโทษนะลูกป้าขอโทษ เดี๋ยวถ้าป้าไม่คิว ลูกเนี่ย ป้าก็จะโดน report <laughs> ป้าขอโทษนะลูก อุ้ยอุ้ยอุ้ยคิกซี่คิกซี่คิกซี่อย่านะอย่านะ อุ้ยอย่าเข้ามานะอย่าเข้ามาเดี๋ยวฉันเข้าไปเองนะตอนนั้นแกฟิกมาหาฉันเลยนะ ฮิฮิ อุ้ยเซเนียลมาว้าย นี่ดอเรียผลักออกไปเลย เฮ้ย ฮึบ ฮึบโอ้ยโอ้ย โอ้ยโอ้ยยุยยุยขอร้องขอร้องไม่เอายุยโอ้โหยุย โอ้โหโทรศัพท์กระตุกอีกแล้ว ฉ่ำเลย แหลกฉ่ำเลย เอ้ยเอ้ยเฮ้ยเดี๋ยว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 อริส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 โอ้ เดี๋ยวนะ นางแวนแกทำอะไร ลูกของฉันหื ทำไรเดี๋ยวรอเรียกก็ด่าฉันหรอก เอ้ย ทำอะไรไม่รู้จะคิดจริงๆยุยยุยเร็วๆยุยออกมาแล้วนี่ยุยอลิสอลิสไม่เป็นไรอลิสไม่เป็นไรแต่ฆ่านางยุยได้ก็ดีแหละไม่มีใครฆ่าฉันลงหรอกค่ะฮ่า อลิสอลิสออกมานี่ลูกออกมานี่อุ๊ยอุ๊ยหนังนี้หนังนี้เมื่อกี้ทำอะไรฉัน นี่ คักนอคักนอ โอ้นี่ป้อมป้อมไม่มีใครอยู่ก็ขอป้อมแล้วกันนะป้อมนะป้อม อ่ะฮะ เดี๋ยว ภาคอะไรเนี่ย อุ้ยรักดอเรียมากเลยนะคะฉันรักดอเรียมาก ยุ้ยเร็วๆมานี่ยุ้ย อ่ะยุ้ยไปไหนวะอ๋อยุ้ยยุ้ยจะด้านบนว่าจะเดินมาแล้ว ยุ้ยยุ้ยอุ้ยคลิกสิมากคลิกสิอุ้ยอุ้ยอุ้ยอลิสกลับบ้านกับป้านะลูกอลิสกลับบ้านกับป้านะ เดี๋ยวป้าพาไปส่งมือแม่ลอเรียวเองนะลูกเดี๋ยวรอเรียวก็ด่าฉัน ลอเรียวบอกให้ไปตามอลิสให้หน่อยไปตามมาแล้วอลิสก็ไม่เอากลับบ้านเลยฉันต้องใช้ความรุนแรงอ่ะเฮ้ยเดี๋ยวมันมุมเดิมมะเนี่ย มุมเดิมมะเนี่ย งั้นก็ขอแล้วกันนะนางผีเสื้อตอนกลางคืนอุ้ย เกือบโดนนางยุยแล้วไงล่ะ มาค่ะไหนไหนนางทอนใช่ไหมตอนนั้นนางทอน นางซูมฉัน เอมิลี่ทำไมแกเลือดน้อยแบบนี้มันไม่ดีมันแบบเป็นอุ้ย อุ้ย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 แรงเกินแรงเกินอุ้ยแรงเกินนะ นี่ อุ้ยมานี่ปั๊บปั๊บปั๊บเอ้ยแล้วคนนึงแล้วว้ายว้าย เฮ้ยขึ้นบ้าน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 อุ้ยขึ้นบ้านเกือบไม่ได้ เฮ้ย ทุกคนขึ้นบ้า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 นบ้านสุดท้ายก็ชนะแบบยั่วๆสับๆเลิศๆฉ่ำๆโอ้ย
ขึ้นบ้าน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 
เป็นชัยชนะที่ภูมิใจมากที่สุดแล้วถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เราด้วยนะจ๊ะสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายจ้าเจอกันใหม่คลิปหน้านะขอบคุณที่ดูกันจนจบคลิปนะบ๊ายบาย